สวัสดีค่ะ แม่นางอรทัย หมื่นศรี ที่มาของสวนหมื่นศรีนี่เนาะ เริ่มแรกกับปี 2535 แม่ได้มาซื้อที่แปลงนี้ 23 ไร่ เพื่อเกษียณอายุมาแล้วว่าสิได้เฮ็ดทำการเกษตร ก็ทดลองปลูกองุ่น 200 ต้น ก็รู้สึกว่าให้การตอบแทนดี ก็เลยมาขยายกันอีกว่า ถ้าเฮาก็ต่ออีกซะเป็นหยัง ถ้ามันได้ดี ก็เลยมาต่ออีกเป็น 900 ต้น พอทำไปทำมาฮอด 3 ปี คนเฮ็ดสวนนำก็เลยลาออก บัดนี้ก็มาสู้อยู่สองตายายก็ขาดทุน จึงบ่มีเงินใช้หนี้บัดนี้ ก็คิดหาทางแก้ไข ก็ได้กู้เงินกองทุนออกมาเป็นเงินต่อยอดออกมา ก็ได้หันเหเข้าไปอบรมเกี่ยวกับศาสตร์พระราชาของพระเจ้าอยู่หัวเฮานี่ล่ะ ให้เฮ็ดไร่นาสวนผสม อย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยว ถ้ามันขาดทุนมันก็ตาย ตายไปเบิดเลย ก็เลยเอามาเฮ็ดผสมผสาน ก็จึงได้เป็นสวนหมื่นศรีมาฮอดปัจจุบันนี้ ก็มีคนถามเนาะว่าการทำเกษตรผสมผสานนี่ยากบ่ว่าซั่น แม่ก็ว่ามันอยู่กับคนที่ทำเนาะ ทำอันเกษตรนี่ว่าใจเฮาสิสู้บ่จั่งซี้นะ มีความตั้งใจบ่แค่ใด เป้าหมายเฮานี่คือหยังการทำเกษตร ก็ผสมผสานเนี่ยก็คือว่าปลูกทุกอย่างที่เฮากินได้ว่าเถอะไป ใช้พื้นที่นี่ให้คุ้มค่ามากที่สุดเลย สวน 23 ไร่นี่แม่ปลูกก่อนหมู่ตำอิดนี่ก็คือบักม่วง บักม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็มาปลูกแก้วมังกร แล้วก็มาปลูกบักสีดา ปลูกบักนาว ปลูกกล้วย ปลูกบักพร้าว ปลูกบักทัน เสาวรส บักขาม ลิ้นจี่ ขนุน 23 ไร่นี่ รวมในนี่เบิดเลยนี่ แม่ก็อยากแนะนำให้สมาชิกกองทุนเงินล้านที่กู้เงินไปนะ อยากให้หันมาปลูกพืชระยะสั้น เพื่อเป็นการหมุนเวียน สิได้มีเงินใช้หนี้ใช้สิน ระยะสั้นนี่ก็คือพวกข้าวโพด บักอึก็ได้ มันเทศนี่ก็ได้ เดี๋ยวนี้กำลังนิยมกัน แค่ปลูก 2 เดือน 3 เดือนนี่ก็มีเงินใช้แล้ว ปีหนึ่งนี่ไร่หนึ่งนี่ได้บักหลายแสนนะคะ หมุนเวียนนี่นะ มันเทศนี่ไร่หนึ่งนี่ได้ 4 ตัน ตันละ 8,000 9,000 นี่ได้ดีกว่าข้าวอีก มันเทศนี่นะ การดูแลสวนของแม่นี่ ส่วนมากก็สิเป็นสองตายายดูแลกันเอง ก็ดีแน่ เดี๋ยวนี้ลูกมาซอย ลูกชายกับลูกสะใภ้มาซอย ซอยกันดูแลหม่องนั่นหม่องนี่ แบ่งให้ลูกเขาเบิ่ง คนงานน่ะก็จ้างเป็นบางครั้งบางคราว การแต่งกิ่งแหน่ การเก็บเกี่ยวแหน่ การใส่ปุ๋ยแหน่ พ่อนี่เป็นตัวหลัก เฮ็ดเองอิหยังก็บ่ถืกใจ เพิ่นต้องเฮ็ดเอา พ่อน่ะทำด้วยมือเอง ตื่นขึ้นมานี่แต่งตัวทำงานเลยพ่อน่ะ รายได้ของแม่นี่ แม่ก็ขายผลผลิตในสวนนี่เป็นรายวัน รายเดือน รายปี แต่ละเดือนนี่แม่ก็บ่ต่ำกว่า 30,000 40,000 ล่ะ ตกแล้วปีหนึ่งนี่ก็ 300,000 กว่า เฉพาะของเกษตรเดี๋ยวนี้บ่รวมรายได้อื่นๆ นะ รายได้อื่นๆ ค่าเป็นวิทยากรแหน่ ค่าไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้แหน่จั่งซี้นะ บ่รวมนะคะ ขายทุกมื้อ ตลาดบ้านเจ้าของแหน่ ร่มเขียวแหน่ ขายไปนะคะ หลังจากนี้แม่ก็คิดว่าต่อไปนี่ก็สิบ่เฮ็ดอีหยังล่ะ <laughs> ปลูกแล้วเบิดซุอย่างซุแนวแล้ว มีแต่ดูแลซื่อๆ เนาะ พ่อกับแม่ก็อายุก็ปานนี้แล้วเนาะ หลัก 70 แล้วจั่งซี้นะ ก็พอมีรายได้อยู่หั้นนะ ต่อไปเก็บแต่เงินในสวนนี่เป็นเงินเบิดซุอย่างซุแนว ก็พออยู่พอกิน สองเฒ่าหนึ่งเนาะ ลูกต่อไปก็สิลูกก็ตัวสิเบิ่งสิแยงเนาะ <laughs> การทำเกษตรผสมผสานนี่ แม่แนะนำว่าทำได้เลย บ่ต้องรอมื้อนั้นมื้อนี้ บ่ต้องว่าหยัง เฮาลงมือทำเลย แต่ว่าอย่าไปทำเชิงเดี่ยว คือว่าอย่าไปปลูกพืชอย่างเดียว ถ้าตายแล้วมันตายนำกันเบิดเลย ปลูกไปเบิดซุอย่างซุแนวโลด อันใดกินได้ปลูกไป เฮ็ดผสมผสานหลายๆ อย่าง เพราะว่ามันมีรายได้ระยะยาวเด้ เกษตรผสมผสานนี่บ่มีแนวขาดทุน โควิดซุมื้อนี่แม่บ่ได้ไปตลาดเด้ กินแต่ในสวนนี่แม่ก็พอแล้ว เก็บผักเก็บหญ้าเก็บปลาเก็บหยังกินนี่ ปลูกพืชผักสวนครัวที่กินได้ที่เพิ่นว่านั่นล่ะ ขอให้ปลูกไปหลายๆ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมซ่อยกัน ผู้บริโภคเขาเจ้าก็ปลอดภัย ผู้เฮาผลิตเฮาก็ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมต่างๆ นี่ทำให้บรรยากาศ เห็นบ่ สวนแม่นี่สิบ่มีการเผาขยะขยะเลย เป็นสวนที่ปลอดภัยเบิดซุอย่างในสวนแม่นี่ ฝากให้เกษตรกรทุกคนนะคะที่มีหนี้ สิขึ้นอยู่กับความพยายามของเฮา การวางแผน ความอดทนของเฮา ตนเป็นที่พึ่งของตน เฮาอย่าไปหวังเพิ่งผู้อื่นค่ะ ถ้าเฮาบ่เริ่มต้นแล้วบ่มีไผมาต่อยอดให้เฮาดอกค่ะ เขาถามแม่เด้ว่ามีหนี้นี่เคยผูกคอตายบ่ แม่ว่าบ่ บ่มีคิดในสมองเลย มีแต่คิดว่าเฮ็ดจั่งใดหนี้สิเบิดเท่านั้นของแม่นะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งสวนหมื่นศรีแม่นี่ก็สามารถเดินทางมาได้เด้อค่ะ มานำแผนที่เลยค่ะ กิโลที่ 41 อำเภอกุดจับ ตำบลตาลเลียนนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ของแม่แหละ 0910534850 ค่ะ สวัสดีค่ะ